แมว นี่ครัวซองเพื่อนซื้อมาจากฝรั่งเศ
ว่าไงฮะ จริงเหรอ
ส ใช่ดูสิ น่าทานมากเลย กินปะ
แล้วรู้หรือเปล่าก่อนว่าจริงๆแล้วครัวซองอ่ะไม่ใช่มาจากฝรั่งเศส
อ่ะ ใช่หรอ
จริงอ่ะไม่รู้อ่ะดิ
อ่ะเรามาจากไหนอะแบบ
อยากรู้เปล่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
โอเคไหนลองเล่ามาสิ
จริงๆแล้วนะครัวซองอ่ะมันเริ่มมาจากยุคสมัยสงครามระหว่างชาวเติร์กกับเวียนนาก็คือชาวออสเตรีย
หูมาไกลเวอร์
นานมากปีคศประมาณ 1683 ซึ่งในช่วงนั้นน่ะชาวเติร์กเขาไปบุกกรุงเวียนนา มีวันหนึ่งมีคืนหนึ่งพวกชาวเติร์กอ่ะได้แอบไปขุดเจาะอุโมงค์เพื่อจะอ้อมเข้าไปตีกรุงเวียนนา
อืม อ่าฮะ
แต่คนทำขนมปังคนทำเบเกอรี่อ่ะมีหน้าที่เฝ้าเวรยามกะดึกอ่ะ
Okay.
เขาก็ได้ยินเสียงอ่ะมีใครมาขุดเจาะอุโมงค์ก็น่าจะเป็นพวกชาวเติร์กอะไรอย่างนี้แหละเขาจึงไปบอกพวกทหารก็คือรู้ทันไงแทนที่แบบชาวเติร์กจะอ้อมเข้ามาตีกรุงเวียนนาได้ใช่ไหมเขาก็ไปบอกทหารทหารก็ไปไล่
อ๋อ อืม
ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์สำคัญที่แบบทำให้เวียนนากรุงเวียนนาที่ออสเตรีย
อ่า
ชนะสงครามของกับชาวเติร์ก พอต่อมาพอชนะใช่ไหมชนะสงครามเขาก็เฉลิมฉลองกันเลย
อ่า อืม
ว่าแบบคนทำขนมปังเก่งแบบเขาก็แบบเชิดชูอะแล้วก็คนพวกทำเบเกอรี่อ่ะเขาก็เลยทำขนมปังขึ้นมาเขาก็ทำขึ้นมาเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
อ่า ทำไมอะทำไมต้องพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
เพราะว่ารูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอ่ะคือเป็นรูปธงชาติของชาวเติร์ก
อ๋อ
มัน
แบบอะไรเออเราเรียนเยอะหยันนะเยอะหยัน
ล้อเลียน ก็ชนะมา ก็เป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแล้วก็ตั้งชื่อว่าคิฟเฟิล
เออ อ่า
ซึ่งแปลว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวในภาษาเยอรมัน
อ่า
Okay.
เวลาก็เดินทางไปเรื่อยๆจนถึงมีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเจ้าหญิงของกรุงเวียนนาเนี่ยได้เขาเรียกว่าอภิเษกสมรสกับเจ้าชายหลุยส์ที่16ของฝรั่งเศส
อ่า อ่า
ทีนี้เขาก็ต้องมีการโยกย้ายเนาะมาประทับที่ประเทศฝรั่งเศส
อ่าฮะ
ก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนั่นแหละแต่มีวันหนึ่งที่เจ้าหญิงเนี่ยเขาคิดถึงบ้านเกิด
อ๋อคิดถึงบ้านโอ้ยเอ็นดู
มาอยู่นานไงเขาเลยสั่งคนทำขนมปังที่เป็นชาวฝรั่งเศสเนี่ยให้เอ้ยไปทำคิฟเฟลให้กินหน่อย
อ๋อ
แต่ช่างทำขนมคนนั้นเนี่ย ทำออกมาหน้าตาไม่เหมือนคิฟเฟลต้นตำรับอ่ะ
หาอะไรได้ก็มาทำให้เขา
ใช่เพราะมันเป็นวัตถุดิบที่แตกต่างกันอยู่แล้วไงจากเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อจากคำว่าคิฟเฟลเป็นครัวซอง
อ่าโอเค อ่ะก็ครัวซอง
ที่ครัวซองที่แปลว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเหมือนกัน
อ่าแต่เป็นภาษาฝรั่งเศสอ๋อ
แต่เป็นภาษาฝรั่งเศสใช่ ทีนี้มันก็เลยเป็นที่นิยมในชนชั้นสูงซึ่งต่อมาใช่ไหมคนออสเตรียเนี่ย
อ่าฮะ
เขาเป็นคนที่เป็นช่างทำขนมที่ช่ำชองมากเขาเป็นคนแรกที่มาเปิดร้านเบเกอรี่ในกรุงปารีสฝรั่งเศส
อ้าวเขาโอ้
พอมาอยู่ที่ฝรั่งเศสใช่ไหมเขาก็เริ่มมีการปรับปรุงสูตรปรับปรุงวัตถุดิบเพราะว่าวัตถุดิบมันไม่เหมือนกัน
อ่า อ่ามันหายากใช่ไหมจากถ้าจะเอาที่นู่นมา
ถูกไหม ใช่มันอาจจะหายากหรือว่าความชอบของแต่ละที่ไม่เหมือนกันพอทีนี้เขาทำออกคิฟเฟลมาในสไตล์ใหม่มันดันไปคล้ายกับครัวซอง
อ่า อ้าวจริงเหรอ
ใช่ก็คือดันคล้ายกับครัวซองพอทีนี้มันก็มีช่างทำเบเกอรี่ชาวฝรั่งเศสที่เห็น
บังเอิญ
คนเนี้ยคนที่เป็นชาวออสเตรียเนี่ย
อ่าฮะ
มาเริ่มเปิดร้านใช่ไหมแล้วเขารู้สึกเหมือนได้แรงบันดาลใจเขาสนใจในตัวคิฟเฟลนี้
อ่าฮะ
เออซึ่งตอนนั้นมันเขาก็เรียกว่าครัวซองแล้วแหละเขาจึงเอาสูตรเนี่ยของการทำคิฟเฟลเนี่ย
อ่าฮะ
มาพัฒนาต่อก็คืออาจจะมีเปลี่ยนแปลงการใช้ ยีสต์เปลี่ยนชนิดมีเนยเพิ่มขึ้นมีอะไรแบบนี้ที่มันเป็นวัตถุดิบหรือว่ารูปร่าง
อ๋อ
ในปัจจุบัน
เหมือนเดิมปะ
ไม่เหมือนเดิมก็คือการทำออกมาเขาเปลี่ยนปุ๊บก็จะมีความกรอบกรอบนอกนุ่มใน
จริงเหรอตอนแรกมัน อ๋อ อ๋อ
อาจจะมีไส้เพิ่มมามากขึ้นหรือว่าอะไรนี้ซึ่งไอ้พวกเรื่องไส้เรื่องหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นในยุคที่แพร่หลายแหละ
อ่าแบบตอนนี้ใช่ปะเพราะว่าแต่ก่อน่เราก็ไม่เคยกินครัวซองแบบมีหน้าหน้าต่างๆใช่ปะ
อ่า ใช ไม่มีไส้ ไม่มีหน้าถูกไหม
เออ
ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบแล้วก็สไตล์หรือว่าแบบ
อ่า
คนแถวนั้นเขาชอบอะไร
อ๋อแต่ว่าเขาก็ยังคงเอกลักษณ์การที่เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวอยู่
ใช่ มันก็จะมีพระจันทร์เสี้ยวแต่มันก็อาจจะไม่ได้เหมือนต้นฉบับที่แบบคิฟเฟลที่เป็นพระจันทร์เสี้ยวเลย
อ่าที่มันมา
เพราะฉะนั้นบอกไปได้เลยว่าบอกจำไว้เลยนะครัวซองไม่ได้มาจากฝรั่งเศส
โอเคเดี๋ยวต่อไปจะจำไว้นะว่าครัวซองไม่ได้มาจากฝรั่งเศส
จำไว้ ใช่ครัวซองไม่ได้มาจากฝรั่งเศส
จริงๆแล้วก็คือมาจากออสเตรีย
ใช่มันจุดเริ่มต้นนู่นอะจากออสเตรีย
โอ้โห
จากสงครามเลยซึ่ง
โอ้โหนี่ความรู้ใหม่มาก
เป็นไงรู้แล้วเป็นไง
สุดยอดขอบคุณสำหรับความรู้ใหม่แต่ว่าครัวซองนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกมาจากประเทศไหนก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
ก็กินก็อร่อยเหมือนเดิม
ใช่ อ่า
กินเลยฮะ
<laughs> ไปทำงานต่อดีกว่า
อือหือ กินให้อร่อยฮะไม่ได้มาจากฝรั่งเศสนะอย่าลืม
อืม ไม่เป็นไรอร่อยเหมือนเดิม